สวัสดีครับ พบกับอาจารย์แทนนะครับผม วันนี้แทนเถิดเทิงจะมาสอนอะไรเหรอ โอเค อาจารย์จะเอาเทคนิคการหาหลักร้อยโดยใช้สูตรสิบหน่วยที่เรามีนะครับผมสิบหน่วยบนล่างที่เรามีเพื่อมาหาหลักร้อย สังเกตไหมว่าหลักร้อยอาจารย์จะโอเคมาก หมายความว่านะ ถ้าร้อยไม่มามันก็จะไปสิบหน่วยประมาณนั้น เพราะอะไร แต่โดยส่วนมากอาจารย์จะคิดหลักร้อยโดยใช้สูตรสิบหน่วย อามาดูอย่างเช่นวันนี้เหรอเอ่อฮานอยนะครับฮานอยวันนี้ที่ฮานอยพิเศษก่อน ฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้อาจารย์หลักร้อยได้เจ็ดคือเพะเลยเดี๋ยวอาจารย์วางสูตรแป๊บหนึ่งอันนี้คือสูตรฮานอยพิเศษ ไม่รู้ว่าเออมันรันสถิติหรือยังเนาะอืมเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปดูก่อน <coughs> อ่ะรันแล้วนะครับสามหกห้า พรุ่งนี้ฮานอยพิเศษสามเจ็ดเนาะ พรุ่งนี้ฮานอยพิเศษสามเจ็ดรันแล้วสามหกห้า สามร้อยหกสิบห้า หนึ่งปีนะครับออกสามหกห้า อันนี้ฮานอยพิเศษคืออาจารย์ได้รู้สึกว่าจะเป็น หลักร้อยมีรองใช่ไหมรองสามปะ อาจารย์ไปดูแป๊บหนึ่ง อันนี้อาจารย์วางอะไรบ้างนะ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยปกติฮานอยพิเศษ อ่ะเด่นร้อยอาจารย์เห็นไหมครับฮานอยพิเศษเด่นร้อยหนึ่งรองสามไม่ได้รองด้วยมั้งวันนี้รู้สึกจะไปเท่ากันหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผม เอาเป็นว่าการใช้สูตรสูตรที่มันมีอยู่ให้มันเป็น เขาเรียกให้มันเป็นสูตรดับนะครับผมก็โดยการที่สมมุติว่ามันเป็นสูตรสิบหน่วยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวกลับเข้าไปที่ อันนี้เป็นสูตรสิบหน่วยใช่ไหมเรากดตรวจสอบได้ใช่ไหมครับว่า ตรวจสอบอะไรเราตรวจสอบได้หมดเช่นอันนี้มันสิบหน่วยอยู่ ตรวจสอบเอ่อร้อยสิบหน่วย เราก็ตรวจสอบไป ร้อยสิบหน่วยถ้าเดินดีพรุ่งนี้มันจะมีสูตรนี้เห็นไหมเห็นไหมสองศูนย์สองสามเจ็ดพรุ่งนี้ สามกับเจ็ดนะมันน่าจะมาบนนะอันนี้นะฮานอยพิเศษนะอันนี้อาจารย์ตรวจสอบที่ ฮานอยพิเศษนะครับผมใช่ สามกับเจ็ดนี่น่าจะมาบนเพราะว่าเด่นบนมันคือศูนย์ สอง สาม เจ็ดแล้วมันไปชนเด่นสิบหน่วยที่สามเจ็ดนะครับผม อ่าเราพูดถึงหลักร้อยการหาหลักร้อยเหรอ เราก็ตรวจสอบสูตรที่ หลักร้อยนะครับโดยสูตรสิบหน่วยที่เรามีที่เราสร้างขึ้นนะครับสิบหน่วยบนล่างที่เราสร้างขึ้น ตรวจสอบหลักร้อยอ่ะเราไปตรวจสอบ ถามว่าถามว่าทุกคนตรงสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหม มันไอ้สีแดงๆเนี่ยคือมันมาไอ้สีดำๆเนี่ยคือดับอาจารย์ก็จะเรียกดับเขาเรียกสูตรเด่นสูตรดับนะครับผม สูตรอันนี้มันเป็นสูตรสิบหน่วยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะใช้ไม่ได้หรอกกับสูตรร้อยหลักร้อยนะครับแต่ ในสูตรของสิบหน่วยมันก็มีสูตรบางสูตรที่มันเดินหลักร้อย อืม แล้วสูตรของสิบหน่วยมันก็จะดับ หลักร้อยโดยอัตโนมัติเหมือนกันเนาะ เพราะมันเด่นที่สิบหน่วยมันไม่ได้เด่นที่หลักร้อยนะ มันจะมีบางบางสูตรที่มันแบบ เข้าแต่บางสูตรก็ไม่เข้าอะไรเงี้ย โดยทั่วไปสูตรอย่างสมมุติอาจารย์ใช้ประมาณนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าสูตรปะ สี่เก้าเก้าสูตร อันนี้คือดูดดูด <laughs> สูตรสิบหน่วย บนล่างนะ เออ แล้วอาจารย์เอามาแปลงเป็นดับ สูตรดับหลักร้อย เออ เพราะว่ามันเป็นสูตรสิบหน่วยไง มัน มันไม่เด่น ไม่เด่นที่หลักร้อย แต่ว่าเรามาแปลงเป็นสูตรดับ เช่นสูตรเนี้ย สูตรเนี้ยคือเห็นไหมมันกลายเป็นดับเดินดีสี่ตัว ดับหลักร้อยเดินดีสี่ตัวนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ย พวกเนี้ย ฮานอยพิเศษไม่น่าจะใช่หลักร้อย อย่างเงี้ย อาจารย์ก็เรียกเป็นดับนะครับ ถ้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง ไม่มาแล้วนะครับ ดูนะครับ อ่า ในบรรดาพวกนี้มันจะมี นี่ สูตรนี้อีก นานๆมันจะมาที ห้าเจ็ดแปดเก้า นะ ห้าเจ็ดแปดเก้า กับอะไรนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็ดับไปแล้ว ห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง ดับไปแล้ว เจ็ดตัว เหลืออะไร สาม สี่ หก อ่ะ พอมันเหลือ สาม สี่ หก ใช่ไหมครับ เราก็มาไล่ดู การที่จะมองว่าดับอย่างเนี้ย สาม สาม ดับไหม มันก็ถือว่ายังดับไม่มากนะ สี่ อ่ะ สาม สี่ หก ใช่ไหม สี่ ไล่มา สี่ ดำมา โอ้ สี่ มันก็ดูดับอยู่นะ เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกดับมากอยู่ สาม อันนี้ สาม ใช่ไหมครับ สาม ก็เห็นไหม สองงวดมันก็ถูก แสดงว่ามันก็มาได้นะ สี่ ใช่ไหมครับ สี่ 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 ก็ อ่า สามกับสี่นี่ สาม สูตรนี้ สาม ที่ตรงนี้ ก็ถือว่าดับเดินอยู่นะครับ สามกับสี่ สี่ น่าจะเด่นกว่านะครับ แล้วก็หก ไปดูหก ทีนี้ไปดูหก หก นะครับ อ่ะ ดูหกจากรวมทั้งหมดเนี่ย หก เปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันน่าจะโอเคมากกว่าพรุ่งนี้ตรงที่ว่านี่นะครับ อันนี้คือเด่นนะ อันเนี้ยถ้ามองจากตรงนี้คือเด่น เออ เด่น แต่ถ้ามองจากสุดท้ายนี่คือดับ หมายความว่า มันดับอะไรมาก เอ่อ มันดับอะไรน้อยที่สุด ดับหกเนี่ยน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเด่นของ ของสูตรดับ พอเข้าใจกันไหม อืม อาจารย์จะอธิบายยังไงดี หก อย่างดูหกอันนี้นะครับ หกอันนี้มันจะ อ่า มันก็มีถูกอยู่ใช่ไหม หกอันนี้ อ่า อันนี้ก็ดับอยู่นะครับผม หกอันนี้ อันนี้ดับไปเลย นี่เห็นไหม เห็น เห็นหกอันนี้ไหม เอาไปไหนวะ อ๋อ ดูผิดอัน สามสี่หก สามนี่ดูดับอยู่ สามนี่น่าจะดับนะครับผม สี่ก็น่าจะสี่ เราก็ไล่ดูไปครับสี่ ดูที่แถวสุดท้ายนะ สี่เนี่ยสี่เนี่ยสี่ก็น่าจะดับเนี่ยมันเหลือสามสี่มันเหลือหกอ่ะหกที่มันดูแล้วมัน หกมันก็ดับอ่ะนะแต่ว่ามันก็ดูเด่นอยู่อันนี้ก็ดับอยู่นะหกก็เดินดีอยู่นะ สามสี่หกเนี่ยมาตัวหนึ่งแน่นอนที่หลักร้อยเนี่ยถ้าจับแบบนี้นะครับ เพราะมันดับใกล้เคียงกัน สามสี่หกเนี่ยหลักร้อย แต่จะให้ดึงเด่นใช่ไหมเราก็กลับไปดูที่เด่นร้อยสิบหน่วย <coughs> เด่นร้อยสิบหน่วยมันมีอะไร อุ๊ย เห็นไหม เด่นร้อยสิบหน่วยมันมีสามเนี่ยเนี่ยเนี่ยศูนย์สองสามเจ็ดนะครับผมที่มันเดินดีอยู่นะอืมมันชนสามเพราะฉะนั้นสามเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะมา หลักร้อยก็ได้หรือว่าสิบหน่วยก็ได้เพราะฉะนั้นสามเนี่ยถือเป็นเด่นเด่นมากที่มันจะสามารถมาได้ ร้อยหรือไม่ก็สิบหน่วยเนี่ยแหละครับคือวิธีการที่อาจารย์หาหลักร้อย เออพอเข้าใจไหม ขั้นแรกนะเราก็ไปตรวจสอบก่อนจากสูตรสิบหน่วยนะครับผม จากสูตรสิบหน่วยที่เรามีที่เราสร้างขึ้นมานะครับตรวจสอบที่สูตรสิบหน่วยอันนี้คือสูตรสิบหน่วยโดยปกติทั่วไปนะครับผม ถามว่ามันเดินดีไหมมันเดินดีเห็นไหมยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ประมาณนี้มันก็เดินดีอยู่อันนี้ถึงอาจารย์ถึงจับไปใช้อยู่นะครับ <coughs> อันนี้มันคือเดินดีที่สิบหน่วยบนล่างนะครับผม เราสามารถแยกออกไปได้อีกถ้ามันเดินดีที่ร้อยสิบหน่วยล่ะสูตรไหนมันจะเดินใช่ไหมแยกตรงนี้ออกไป เราก็จะเห็นว่าเนี่ยศูนย์สองสามเจ็ดเนี่ยมันเดินดีต่อเนื่องมาตรงเนี้ยอืม เราเรียกว่ามันเดินดีเพราะมันกำลังเดินดีต่อเนื่องนะเอออันนี้มันยังแบบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมานะอันนี้ก็ต้องคอยระวังอันนี้สูตรเฝ้าระวัง แต่ถ้ามันมาเนี่ยมันก็จะชนกันที่สามเพราะฉะนั้นสามจะเด่นเลยเออเด่นบนนะอย่างเงี้ย หลักอ่าเนี่ยพอดูร้อยสิบหน่วยแล้วเราไปตรวจสอบที่หลักร้อยนะค่อยๆไปทีละ step ใช่ไหม เออสูตรที่เรามีนะสร้างกันขึ้นมาครับไม่ได้สร้างยากเลยสร้างง่ายๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้ที่มันเดินดีอยู่ สิบสามงวดนะครับเดินดีที่สุด แล้วถ้ามันมีศูนย์ สอง สาม เจ็ดอยู่ในนั้นน่ะเออเห็นไหมอาจารย์ว่าที่ว่าอาจารย์เหลือสาม สี่ หกใช่ไหมตรงนี้มันสามเนี่ยน่าจะมาเห็นไหมสาม สี่ หกเนี่ยมันชนที่สามพวกนี้เอออันนี้ฮานอยพิเศษนะครับสาม สูตรสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม <coughs> เดินไม่ดีที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าเจ็ดแปดเก้าโดยเฉพาะเนี่ยเจ็ดแปดเก้าข้างหลังเนี่ยกลายเป็นสูตรดับทันที เพราะฉะนั้นเจ็ดแปดเก้าเนี่ยไม่น่าจะมาหลักร้อยเนี่ยให้มองอย่างนี้นะครับ สีดำเนี่ยคือดับดับหมายความว่ามันไม่ถูกอะเราตรวจสอบหลักร้อยแล้วคือมันไม่มาหลักร้อยหรอกอย่างเงี้ยสีดำสีแดงนี่คือมาครับแต่พวกนี้มันจะนานๆมาทีเพราะมันไม่ใช่สูตรหลักร้อยเข้าใจใช่ไหมอืมอย่างนี้มันเดินดีต่อเนื่องมันกำลังเดินนะเออศูนย์สองสามเจ็ดถ้าพรุ่งนี้มันเดินเนี่ยสามเมื่อกี้อาจารย์เหลือสามสี่หกเห็นไหมอืมมันจะชนที่สามเห็นปะอืมความเป็นไปได้ที่สามจะอยู่หลักร้อยมีเนี่ยอาจารย์ถ้าจับหลักร้อยของฮานอยพิเศษพรุ่งนี้ก็จะจับสามอีกถึงแม้มันจะมาแล้วฮานอยฮานอยเนี่ยไม่แปลกเลยที่มันจะล็อกสามหกห้าสามห้าหกมึงออกมาได้ด้วยเหรอ <laughs> มึงกดรีโมทพร้อมกันหรือเปล่าเอ้ยแปดสามสามแปดมึงก็ออกมาเหมือนกันอีกนะเออมึงเก่งกันมากเลยอ่ะเป็นหวยที่ธรรมชาติธรรมชาติแบบหลับหูหลับตาธรรมชาติกันมากไม่มีใครเขารู้เลยว่าคุณล็อกหรือไม่ล็อกปัญญาอ่อนด่าอีก <laughs> อาจารย์ด่าหวย <laughs> รู้ว่ามันล็อกแต่ทำไมยังคิดอืมก็มันผีบ้าไงก็ยิ่งชอบนะไอ้หวยล็อกๆนี่ยิ่งชอบถ้าเราเอาชนะมันได้ครั้งหนึ่งเหมือนว่าลบมาร้อยครั้งชนะครั้งเดียวกูคิดว่ากูชนะหมดเลยอย่างนั้นแหละครับอ่านี่คือการตรวจสอบหลักร้อยที่อาจารย์ทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับทำไมทุกคนมาสงสัยว่าอาจารย์ตรวจสอบหลักร้อยยังไงใช้สูตรสิบหน่วยก็เนี่ยแหละครับทำทำให้ดูแล้วนะค่อยๆดูคลิปรีวนไปวนมาแล้วจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นคลิปสอนว่าหาหลักร้อยยังไงจากสูตรสิบหน่วยที่เรามีนะครับผมเอาเป็นว่าแทนเถิดเทิงวันนี้ก็มีเอ่อเรื่องราวที่จะต้องให้คิดกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็ทำการบ้านนะครับใครมีสูตรอยู่แล้วสร้างสูตรขึ้นมาเองอยู่แล้วจัดไปครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงลองตรวจสอบให้หมดนะครับเรามีสูตรสิบหน่วยเราตรวจสอบได้หมดแหละครับว่ามันจะมาบนไหมมันจะมาล่างไหมนะครับเด่นที่สิบหน่วยบนล่างแล้วมันจะไปหลักร้อยได้ไหมมันจะไปเด่นบนได้ไหมเราดูได้หมดครับ